สาวๆสมัยก่อนนะคะ ก็ยังใช้น้ำต้มผักกระสังล้างหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ต้นกระสังผักต้านมะเร็งกันค่ะ ผักกระสังนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นพืชล้มลุก ซึ่งมีขนาดเล็ก ลำต้นของเขานั้นนะคะจะเปราะหักได้ง่าย อุดมไปด้วยน้ำ สีเขียวใส ใบเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ แผ่นใบจะหนา และขอบใบจะเรียบ ทำให้เห็นเส้นใบได้ชัดเจนค่ะ ในส่วนของดอกนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะออกที่ตามปลายยอด เป็นช่อที่มีสีครีมหรือสีเขียวอ่อนค่ะ ต้นกระสังนั้นนะคะ ก็สามารถเจริญเติบโตได้ตลอดทั้งปี เรานะคะจะสามารถปลูกต้นกระสังได้ทุกภาค ทั่วทั้งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นตามสนามหญ้านะคะ หรือแปลงผักต่างๆ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ ต้นกระสังนั้นนะคะ สามารถกินได้แบบสดๆ และแบบปรุงสุก วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการนำต้นอ่อนและยอดอ่อนไปลวก และจิ้มกินกับน้ำพริก แต่ส่วนใหญ่นั้นนะคะ จะไม่นิยมกินต้นที่เพิ่งงอกใหม่ค่ะสรรพคุณทางยาและประโยชน์ของกระสังนั้นนะคะ หนึ่ง ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ สอง ผักกระสังนั้นนะคะ จัดได้ว่าเป็นผักที่มีเบต้าแคโรทีนอยู่มาก จึงช่วยเรื่องของภูมิต้านทานต่อโรคต่างๆได้ค่ะ สาม นำต้นกระสังมาผสมข้าวสารกับขมิ้น และทำการบดให้ละเอียด หลังจากนั้นนะคะ ก็นำไปพอกสำหรับคนที่มีอาการเริม จะสามารถใช้เป็นยารักษาเริมได้ สี่ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ ห้า มีสรรพคุณช่วยรักษาอาการปวดท้องได้ หก ในบางประเทศนะคะ เชื่อว่าการรับประทานใบ จะช่วยรักษาอาการต้อในตาได้ค่ะ เจ็ด ในบางประเทศนั้นนะคะ กินผักกระสังสดๆ หรือนำผักกระสังนั้นประมาณหนึ่งกำมือ เติมน้ำให้ท่วม ต้มให้เหลือประมาณหนึ่งแก้ว แบ่งกินครั้งละครึ่งแก้ว เช้าเย็น เพื่อรักษาโรคเกาต์และข้ออักเสบ เพราะผักกระสังนะคะ สามารถลดปริมาณกรดยูริกในกระแสเลือดได้ค่ะ แปด สามารถรักษาแผลและฝีได้ ถ้านำใบมาคั้นน้ำ และเอามาใช้ทาแผลและฝีค่ะ เก้า ทั้งต้นและใบนะคะ เมื่อนำมาแช่น้ำ สามารถนำไปใช้ทารักษาอาการผื่นคันได้ สิบ มีสรรพคุณนะคะ ช่วยรักษาและลดอาการเลือดออกตามไรฟันค่ะ ผักกระสังนั้นนะคะเป็นผักโบราณที่ใช้กันมายาวนาน ทั้งกินเป็นผักสดนะคะ หรือลวกจิ้มกินกับน้ำพริก เอาไปทำแกงอ่อม แกงจืด แกงป่า แกงเลียง บางคนนะคะก็จะนำผักกระสังนั้นนะคะ ไปผัดกับเต้าเจี้ยว เหมือนกันนะคะ กับผัดผักบุ้งไฟแดงนั่นเองค่ะ จากการศึกษาสมัยใหม่นะคะ ก็ได้มีการพบว่าผักกระสังอุดมด้วยแคลเซียม อีกทั้งยังมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ต้านการอักเสบ แก้ปวด และไม่มีพิษภัย นอกจากนี้นะคะ ก็มีการขยำใบผักกระสังกับน้ำ ชโลมศีรษะ ให้ศีรษะเย็น ป้องกันผมร่วง ทำให้ผมนุ่ม สาวๆสมัยก่อนนะคะ ก็ยังใช้น้ำต้มผักกระสัง ล้างหน้า ทำให้สิวยุบเร็วขึ้น และผิวหน้าสวยสดใส ผักกระสังนั้นนะคะ ก็หาง่ายมาก โดยเฉพาะหน้าฝนนี้นะคะ จะขึ้นเต็มกระถางต้นไม้ แต่ก็มีหลายคนนะคะ ที่ไม่รู้ชอบถอนทิ้งกันเป็นประจำค่ะ ผักกระสังนั้นนะคะ ก็ยังมีข้อควรระวังนะคะ ก็คือคนที่มีอาการแพ้พืชที่มีกลิ่นฉุน พืชที่เป็นเครื่องเทศทั้งหลายนั้นนะคะ ไม่ควรรับประทานเด็ดขาดค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบรสเผ็ดนิดๆนะคะ แต่อยากจะลองกินให้ถอนผักกระสังทั้งราก แล้วเอาไปจุ่มน้ำ ให้รากนั้นนะคะ ดูดน้ำขึ้นไปจนอิ่ม แล้วจึงเอามาปรุงเป็นอาหาร จะช่วยลดความเผ็ดซ่าลงได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ประโยชน์ของผักกระสังนั้นนะคะ ก็มีมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนที่จะรับประทานผักสมุนไพรอะไรก็ตามนั้นนะคะ เพื่อรักษาโรคที่เราเป็น ก็ต้องศึกษาค้นหาข้อมูล หรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกครั้งก่อนทานค่ะ เพื่อประโยชน์ต่อร่างกาย ถือเป็นการรักษาและป้องกันโรคได้อีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ